3 ปัจจัย ที่กำหนดทิศทาง ดอลลาร์และทองคำสัปดาห์นี้นะครับ การเคลื่อนไหวของเฟดนะครับ คุณลองไปดูว่า สัปดาห์นี้เฟดมันจะเคลื่อนในทิศทางไหนนะครับแต่เท่าที่ผมรู้มานะครับตอนนี้ ราคาน้ำมันโลกลดลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีการคาดการณ์ว่าความต้องการใช้พลังงานในโลกเนี่ย จะลดน้อยลง นะครับ พอราคาน้ำมันโลกลดลงเงินเฟ้อลดลงฉะนั้น นักลงทุนทั้งหลายทั้งปวงก็เลยตัดปัญหาเรื่องเฟดจะขึ้นดอก ก็เลยไปมองว่าจะลดเมื่อไหร่สัปดาห์นี้คุณจับตาให้ดีนะครับทิศทางของเฟดนะครับเพราะใครที่เล่นสั้นๆ พวกทองคำและดอลลาร์ นะครับต่อไปข้อ2วันนี้ การเจรจาระหว่างสหรัฐกับจีน เรื่องสงครามการค้ายังยืดเยื้อนะครับ ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ นะครับ อาจมีการขยายเวลาออกไปนะครับ แต่ถ้ามันจบเร็วหรือมีท่าทีที่ดีขึ้นนะครับแน่นอน มันจะออกไปที่ดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าขยายไปมันจะออกไปที่ทองคำ นะครับต่อไปข้อ3วันนี้ คุณไปดูผลตอบแทน พันธบัตรสหรัฐนะครับ10 ปี นะครับ ว่ามันจะออกมายังไง นะครับ ขึ้นหรือลง ใครไม่รู้ใครที่ตามผมมา ให้คุณไปดู พวกของร้านทองนะครับหรือคุณไปดูที่ YLG Group ก็ได้ นะครับที่เหลืองๆนะมันจะมี Economic อะไรชื่อ Calendar อะไรนะผมจำชื่อไม่ได้มันยาวนะครับหรือไม่ถ้าคุณ ต้องการเชิงลึกก็ report ไปดู นะครับเนี่ยแคปหน้าจอมานะครับ คุณก็จะเห็นทั้งหมดนะครับ แบ่งปันแค่นี้ลองไปพิจารณาดูนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรผมมีมาอัปเดตครับ